คนที่สอง คือ ไอ้ขุนพลวาทะ นั่นแหละ พ่อ จะได้ตาย อย่าง ตา หลับลูก
พ่อพูดต่อ
ปะ ปะ
พูดต่อ พูดต่อสิ พ่อ พูดต่อสิ มาสิ้นเสียง พ่อสั่ง ใจลูกแทบพัง สลาย สุดกลั้นน้ำตา พ่อมาตาย ชีวิตประกาย เกินแก่ จะโกเรียกพ่อเขาก็ไม่กลับ มันสุดจะลับ ตาแล้ว พ่อเหมือน ร่มโพ ใบพึง ให้ลูกได้พึ่งร่มโพ ตั้งแต่นาที นี้โถ คงขาดร่มโพ ปกแผ่ จะตามพิฆาตเข็นฆ่า ไอ้พวก ที่มันกล้า รังแก ไอ้เชียง ไอ้วาทะ พ่อกูตายยังไง มึงต้องตายอย่างนั้น กูจะฝังศพพ่อกู แล้วกูจะไปฆ่ามัน
พระจอมวัง ผู้ยิ่งใหญ่ ในเกิกา สิริชัย ราชา สง่าสี รอคุณลามนายทัพ ด้วยยามนี้ ปราบศัตรู ภัยลี กระเชนชัย เฝ้ารอวันเวลา จะนำชัย ไม่รู้ เป็นอย่างไร ชะไหนนา ขอคุณพระรัตนตรัย คุ้มกายาคุณลาม ทับหน้า ปลอดภัย บัดเวลานี้ เหตุไฉนเลย ไม่รู้ว่าขุนราม จะนำชัยชนะกลับสู่พื้นแผ่นดินของเรา พหนุ่มให้นามใดเล่า จึงเดินทางเข้าเฝ้าข้าพเจ้าสิริชัยราชา
กล้าวหม่อมฉัน ให้นามว่าประกายวัน
ประกายวัน
เป็นลูกของพ่อขุนรามเดชะพระเจ้าค่ะ
เป็นลูกของพ่อขุนรามเดชะ การเดินทางเฝ้าครั้งนี้ เจ้ามีธุระการใดเพราะพ่อเจ้าไปทำศึกสงคราม
โดยบัดเวลานี้ บิดาของเกล้าหม่อมฉัน ได้เสียชีวิตกลางสมรภูมิรบแล้วพระเจ้าค่ะ
ขุนรามเดชะ ธรณีนี้เป็นพยาน ขุนรามเดชะก็สิทธิ์มีอาจารย์หนึ่งบาง ขุนรามผิดมันมาล้าง กูชอบ ขุนรามบ่ผิดมันมาล้างดาบนั้นคืนสนอง บังอาจที่สุด ข้านึกไม่ถึง แต่วันที่ขุนรามเดชะ มันก้าวเท้า จากท้องพระโรงกูสู่สนามรบ มันต้องเสียชีวิต เพื่อปกป้องคนในพื้นแผ่นดินของเรา พ่อหนุ่มเอ้ย จงฟังไว้ว่า พ่อเอง
พระเจ้าค่ะ
ตายด้วยศักดิ์ศรีวีรบุรุษแห่งแผ่นดิน ฐานทุกคนของกูจงฟัง บัดเวลานี้ สั่งศิลาจารึก ว่าขุนรามเดชะ เป็นวีรบุรุษแผ่นดิน ตายเพื่อศักดิ์ศรี ให้ทุกคน จารึกตลอดไป ส่วนเจ้า พ่อเจ้าก่อนที่จะตาย ฝากความหวังไว้กับข้าพเจ้า ให้ดูแลลูกของตน นั่นเป็นอย่างดี ก็คือประกายวัน บัดเวลานี้ เจ้าไม่มีทั้งพ่อ ไม่มีทั้งแม่ เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้า จะรับ พ่อหนุ่ม เป็นลูกของข้าพเจ้า จำไว้ดีว่า เราจะไม่ใช่อื่นไกลกันแล้วลูก คิดซะว่านี่คือเสด็จพ่อของเจ้า เจ้าคือราชของพ่อ จากชื่อประกายวัน พระบิดาขอขนานนามเจ้าใหม่ว่า ให้นามว่าประกายฟ้า
เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะ
นี่คือ ดวงตามหาอำนาจ พระบิดาขอมอบให้ ดวงตามหาอำนาจอันนี้ เจ้าก็มีสิทธิทัดเทียม กับพระบิดา เจ้าต้องการแต่งตั้งใคร ต้องการทำประการสิ่งใด เชิญเถอะลูกแต่ทำที่สิ่งเหมาะควรพระบิดาจะไม่ห้าม
ขอเดชะ เกล้าหม่อมฉัน ต้องการที่จะแก้แค้นขุนพลชัยยันให้กับบิดา ก่อนที่บิดาจะสิ้นเสียชีวิตลงไป ได้ขอให้ลูกได้แก้แค้นให้กับศัตรู ขอการครั้งนี้ ได้ให้โอกาสลูกไปแก้แค้นก่อนได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ในเมื่อลูกประกายฟ้าจะแก้แค้น เอาสิลูกต้องการทหาร กี่หน่วยนาย บอกกับพระบิดา จะได้จัดสนองทัพไปกับเจ้า
กระหม่อมฉันไม่ต้องการทหารตาม การครั้งนี้ กระหม่อมฉันขอแก้แค้นด้วยตัวของหม่อมฉันเอง หม่อมฉันขอบินเดี่ยวพระเจ้าค่ะ
ลูกแน่ใจแล้วหรือ ว่าลูกจะบินเดี่ยว เพื่อไปปราบศัตรู
แน่ใจแล้วพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น
ไม่ต้องเป็นห่วง
เสด็จพ่อก็มิสามารถที่จะหามลูกได้ แต่ขอให้ลูกจงรู้ไว้ว่า ภัยมันมีใกล้ตัวตลอดระวังตัวด้วยลูก สั่งราลูกคนดี ป่าไพลี ทั่วลาง เจ้าจงเป็นชายมีสัจจะนำชัยชนะ กลับมา พ่อคุณลามเดชะ ชายชาตินี้นะควรบูชา
หม่อมฉันรีบไปจะรีบกลับ
เป็นชายท่องมันขันติธรรม เรื่องบาปกรรม อย่าสร้างมา
ไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะ
ขอให้ลูกทายโชคดีลูก
สิ้นดำรัส กษัตริย์เจ้า
พ่อมิสามารถที่ห้ามลูกได้
ตัวของเรา มุ่งหน้า ขอพรนั้นจงประเสริฐ ถ้าเหตุเกิดเมื่อครั้งครา ลูกจะขอแก้แค้นเพื่อเป็นแผน ลวงค่า
พ่อเชื่อใจเจ้าลูก ระวังตัว
ทดแทนบิดาที่เสียไป ถึงว่าหัวใจ ไม่โรยรา กระหม่อมฉันทูลลาตรงนี้เลยพระเจ้าค่ะ
รับพรพ่อไม่พันผ่อน เป็นพร นำพา ให้นำชนะ มีชัย เถิดนะลูกชายประกายฟ้า
ดูแลพระวรกายด้วยนะพระเจ้าค่ะ
เจ้าคอยรอฟังข่าวดี โอลูกนี้ลูกยาง เจ้าไปแล้วคงไม่ไปรับ พ่อจะรอคอยเจ้ากลับ คืนมา
ให้หยุด บอกให้หยุด หยุดหยุดหยุดอย่าขยับ ไม่งั้นกูแทงไม่เห็นนับนะไอ้หนู มึงเป็นใคร ใช่จะขู่ มาคิดลบหลู่ ดื้อรั้น เฮ้ยเอ็งเป็นหนุ่ม มาจากที่ไหน ระดูก้นใหญ่ อกยานอกยาน เออเออเออ
ฟังลิ้นกระดก ยกเล่น รู้สึก ว่าเหม็นน้ำลาย มาว่า อกยาน ก้นใหญ่ มันทำให้อาย ชาวบ้าน เป็นใครบอกข้ามา
เราผู้ดูแลกองค่ายแห่งนี้
มันทำอาย ชาวบ้านถ้าฉัน จะย้าย จะยัก มันก็ ไม่หนัก กระบาล
โอ้โห วาจาคลมคมคายนัก เจ้ารู้หรือไม่ สถานที่นี้เป็นที่หวงห้าม ห้ามคนไหนออกคนนอกห้ามเข้า มันเป็นกองค่ายของเรา เหตุไฉนใหญ่เรา เจ้าร่วงล้ำมาในกองค่ายของเราเจ้าเป็นใคร
ที่ข้ามาที่นี่ เพราะข้าต้องการจะมาหาคนคนหนึ่ง
หาใครเลยไอ้หนู
ลุงรู้จักหรือเปล่า
แถวแถวนี้ก็ไม่แน่อาจจะรู้จักโดยเฉพาะอาจารย์พงษ์ศักดิ์ สวนศรีเนี่ยลุงรู้จักแน่
ไม่ใช่
ใครเหรออาจารย์วิโรจน์หอมหวน
ไม่ใช่
เอ๊ะ
คนที่ข้าตามหาเป็นคนเลวคนหนึ่ง
ละเอ๊ะ ฮะใครหรือเป็นคนเลว
คนคนนั้น
ใครหรือ
มันชื่อว่าวาทะ
วาทะ
ใช่ลุงรู้จักหรือเปล่าว่าหน้าตามเป็นยังไง
ขุนพลวาทะ เขามีฉายาว่าขุนพลวาทะลิ้นทอง เป็นคนเก่งกล้าสามารถ
หรอ
มีธุระจะมาหาขุนพลวาทะมีธุระอะไรกับเขาเลยไอ้หนู
ข้าพเจ้าต้องเจอขุนพลวาทะก่อน แล้วจะได้คุยรู้เรื่องกันลุงรู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหน บอกข้ามา
ถ้าอยากเจอจริงๆแล้วล่ะก็ เจ้ามาถูกทางแล้ว บุรุษที่ยืนอยู่ตรงหน้าเจ้ารูปร่างหล่อเหลาเอาการ เผลอๆก็คล้ายๆสรพงษ์ชาตรี บุคคลคนนี้นี่แหละคือขุนพลวาทะ
ขุนพลวาทะ
ใช่
<laughs>
หัวเราะหัวเราะ
เราเองให้นามว่าประกายฟ้า
ประกายฟ้า
ใช่ ที่กูต้องการมาวันนี้ เพราะกูจะมาแก้แค้นให้กับพ่อของกู
ใครหรือ
ขุนรามเดชะ
คุณรามเดชะ
พ่อกูตายยังไง พวกมึงก็ต้องตายอย่างนั้น กูขอเอาชีวิตพวกมึงแทนแล้วกัน
เฮ้ย ขนาดขุนรามเดชะผู้พ่อยังตาย สมหาอะไรอย่างเจ้าหรือจะสู้เราได้เฮ้ย
แกไม่อยู่ส่วนแก
เฮ้ย เอ้ย เอ้ยช่วยด้วย
แรงดีนะฝ่าบาทผลักซะกระเด็นเลย
มาขวางแล้วทำไมไม่ทราบ
ไอ้หนุ่มหน้าอ่อน
เป็นใคร
จะแนะนำให้รู้จัก ข้าให้นามว่าราชบุตร ชัยยัน คนที่เจ้าจะฆ่าคนเมื่อกี้ ก็คือท่านราชครู ของชัยยันเอง จะฆ่าโดยจุดประสงค์ใดด้วยแจ้งแต่ท่าเถิด
จะต้องให้กูพูดอีกเหรอ มึงจำไม่ได้แล้วยังไง
จำอะไร
คุณรามเดชะ พ่อของกู ที่พวกมึงฆ่าตัดแขนซ้ายแขนขวาของเขาไป
บาท
หัวเราะหาแสงอะไร
หัวเราะทำไม นี่ฝ่าบาท
ทำไม
ลักษณะนี้ ยมพบาลมาเตือนแกแล้วล่ะ
ไอ้ปากเสียนี่มึงอะ
ที่กูมาวันนี้ เพราะกูต้องการแก้แค้นให้กับพ่อของกู ไม่ว่ามึงเป็นใครก็แล้วแต่ พ่อกูตายยังไง มึงก็ต้องตายอย่างนั้นเข้ามา
อันแน่ กูอยากจะรู้เหลือเกิน ว่าฝีปากของเองเนี่ย มันจะคม สู้กับดาบของข้าหรือเปล่า เฮ้ยระวังตัวระวังตัวไม่ต้องกลัว
บาบาทระวังตัวให้หม่อมฉันเถอะ หน้าหวานหวานไม่น่าโหดเลย บาทระวังนะไม่ใช่ครับบาบาทบาบาท
จะช้าอยู่ใหญ่ละ
จะฆ่ามึงไปก็เปล่าประโยชน์ มึงจำได้ไหม มึงตัดแขนซ้ายของพ่อกู ตัดแขนขวาของพ่อกู ถ้าอย่างนั้น กูจะขอปาดแก้มของมึง เอาไว้จารึกเวลาที่มึงนึกถึงแล้วกัน
โอ้ย โอ้ย
ตายซะเถอะ
เฮ้ยหยุด เมื่อกี้กูแกล้งแพ้แต่มาคราวนี้มึงเสร็จกูแน่ตายมึงตายเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฟ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่งลง
ไม่น่ากลับมาเลยกู
แรงก็ไม่ค่อยจะมี
สงสารลูกศิษย์
ขยันฟันจริงๆ
มาลองดูว่าเก่งจริงหรือเปล่าเก่งจริงๆพ่อประกาย กลับก่อนแล้วนะ
หยุด
เอาเชอะโอ้ปะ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 
จะกลับไปไหนไม่ได้
มีอะไร ให้ลุงรับใช้อีกหรือ
กูจะ ฝากของขวัญไปถึงชัยยันซะหน่อยแต่ของขวัญชิ้นนั้น กูต้องการเพียงแผ่นหลังของมึง
อุ๊ย จะเอาหลังไปเป็นพรีเซนเตอร์
หลังลายๆอย่างนี้
จะเอาไปทำอะไรหรือจะพอประกาย
ปลายดาบนี้ กูจะแทนเป็นปากกา
ฮะ
ส่วนโลหิตมึงกูจะแทนเป็นน้ำหมึกกูจะขอสลักอักษร
เฮ้ย เอ้ย
ฝากไปยังชัยยันก็แล้วกัน
โอ้ยอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้อเออโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไปซะ ฝากให้ถึงชัยยันด้วย แล้วกูจะได้มาพบกันใหม่
โอ้ โอ้ย สายัน สายันอยู่ไหนช่วยครูด้วย
โอ้ย
ฝ่าบาท
โอ
ฝ่าบาทเป็นไงบ้างโอ้โห
้ย
โอ้ยทำไมหน้าแหกถึงขนาดนี้
โอ้ย
ไอ้ปากเสีย
เจ็บ
อ้าวใครกันละ
โอ้ยเจ็บ
อ้าว
โอ้ยปวด
โอ้ยปวด
ใครวะ ใครมาล้อเลียนข้าเดี๋ยวถ้า ยิ่งเจ็บยิ่งปวดอยู่นะอย่ามาล้อเลียนนะ โอ้ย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 
โอ้ย
ฮะ
ราชครู ราชครู
ราชบุตร โอ้โหราชบุตร
ท่านราชครู
ทำไม หน้าเป็นอย่างนี้ หน้าแหกเสมือนอย่างไก่โดนเชือดไปโดนอะไรมา
โอ้ยแล้วแกละราชครูร้องโอยโอยมาเนี่ยทำไมจะมาล้อเลียนราชบุตรไง
ยิ่งกว่านี้อีกไม่ได้ล้อเลียน ครูนะเจ็บปวดจริง
เจ็บปวดยังไงท่านราชครู
ๆราชบุตรชยัน โอรสประกายฟ้านะมันจับครูได้ แล้วมันฝากจดหมายมาถึงราชบุตรชยัน มันไม่เอาจดหมาย มันเอาหลังเป็นแผ่นกระดาษ เอาปลายดาบเป็นปลายปากกาเอาหมึกเป็นเลือด ส่งถึงราชบุตรชยันลองดูเถิดพระเจ้าค่ะ
ถึงไอ้ชัยยัน ถ้ามึงเก่งจริงมาสู้กับกูถ้าไม่มา มึงก็เป็นไอ้หน้าตัวเมีย ไอ้บัดซบ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โอ้โอ้ยล่อนไปเงาะโรงแรมเลยนะแกเนี่ย
โอ้ย
ทำไม แต่ราชบุตรอุ้ยมาตีมันยิ่งเจ็บอยู่
เดี๋ยวใจเย็นท่านราชครู
ว่าไง
ฉันลืมตัวไป เพราะความแค้นของไอ้ประกายฟ้าท่านราชครู สู้มันไม่ได้แล้วจะทำยังไงล่ะ
ใช่
แล้วมันเขียนว่า
มันท้าฉันเนี่ย
ฮะ
ท้าให้สู้กับมันไง
ให้ราชบุตรชัยยันไปสู้ตัวต่อตัว
ถูกต้อง
ราชครู
ตาย
ท่านมีแผนการอะไรจะกำจัดมันบ้างไหม
ตายลูกเดียวมีทางเดียวส่งไอ้นี่ไปให้มันเชือดก่อนดีกว่า
โอ้ย
ท่านราชครู
ไม่ใช่งัวใช่ควายจะไปเครียดยังไงเนาะ
อย่าพูดเล่นไปเลยฉันต้องการจะจับ ไอ้ประกายฟ้าด้วยมือของฉันเองมีหนทางใดบ้าง
ท่านราชโอรส ถ้าสู้กันซึ่งหน้า เราแพ้ลูกเดียวไม่มีสองลูก
เอ้ย
ถ้าเช่นนั้นต้องใช้แผน เขาบอกว่า ไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ต้องเอาด้วยคาถา ราชบุตรชยัน เห็นไหม เขาช่องแคบข้างหน้า เดี๋ยวครูน่าจะไปขุดหลุมพรางไว้ณที่นั้น ส่วนราชบุตรชยันไปต่อสู้กับประกายฟ้า แล้วก็พามันหนีมาทางนี้ มาถึงที่หมายโดดข้ามไปซะ ประกายฟ้าตามมาเท่านั้นมันจะตกหลุมพรางตกอยู่ในวงล้อมของเราพระเจ้าค่ะ
<laughs> ท่านราชครู
คุยอะไรกันไม่เข้าใจ
เยี่ยมไหมพระเจ้าค่ะ
สุดยอดจริงๆ
ยอดอยู่แล้ว
แผนการของราชครูเนี่ย มันสุดยอดซะจริงๆท่านราชครู
พระเจ้าค่ะ
ถ้าฉะนั้น เราแยกกัน ฉันจะไปล่อมัน ให้มาตกหลุมพรางของราชครูเอง
พระเจ้าค่ะดาบ เดี๋ยวครูจะไปขุดหลุมพรางเฮ้ยไป ตามไป
มาเล็กจริง
พระยาค่ะ
ไปกับข้า
แผนนี้สำเร็จแน่นะ
สำเร็จนะ